Bike Side Stories ช่วงที่ 3 ปั่นเลาะรูปขวานสนับสนุนโดย แจ็คเก็ตพร้อมหูฟังจากฮูดดี้บัดดี้ เสาร์นี้น้องบุตรและนาแนน พาเพื่อนๆปั่นไปไหว้พระที่วัดป่าศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุบลราชธานี วัดหนองป่าพงครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะคะ อยู่ที่วัดหนองป่าพงค่ะ
วัดหนองป่าพงนี่นะคะ มีอยู่หลายสาขาทั่วโลกเลยค่ะ เป็นวัดที่ก่อตั้งโดยหลวงปู่ชาค่ะ
มีอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่ มีอยู่ทั่วโลกเลย ที่อเมริกามีตั้ง3สาขา นี่ยังไม่นับประเทศอื่นๆทั่วโลกนะ
ได้ข่าวว่าเป็นหลวงปู่ชาเป็นสายปฏิบัติใช่ปะ
ใช่ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นค่ะ เป็นพระสายปฏิบัติ
ใช่ ใช่ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่สมควรที่จะสักการะบูชาเลยนะคะศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว
ใช่ คนทั่วโลกคือชอบแวะเวียนมาไหว้ที่นี่ทั้งชาวพุทธที่เป็นชาวต่างชาติหรือแม้แต่ชาวไทยเองก็ตามมาที่นี่กันเยอะมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสมาอุบลเนาะก็อยากจะให้มาวัดนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นวัดที่สงบแล้วก็ร่มเย็นมากๆค่ะ
ด้านหลังของพิธีกรเพื่อนๆปั่นเปิดโลกจะเห็นพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถระ หรือพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ชาสุภัทโท เป็นอาคาร3ชั้นทรงไทยประยุกต์ เพื่อให้คนที่ศรัทธาหลวงปู่ชาได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติของท่านครับ ภายในอาคารชั้นล่างจะมีประวัติของหลวงปู่ชาและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ชั้น 2 จะมีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้พื้นบ้านที่ชาวบ้านนำมาถวายวัด และชั้น 3 เป็นที่ประดิษฐานของหุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าจริงของหลวงปู่ชา ในท่านั่งอยู่บนเก้าอี้หวาย และเครื่องอัฐบริขารของท่านครับ สองสาวปั่นเปิดโลกโชคดีจริงๆครับ ที่มีโอกาสมาทำบุญตรงกับวันละสังขารของหลวงปู่ชา ครบรอบ 22 ปี ซึ่งทางวัดหนองป่าพงได้จัดสัปดาห์แห่งการปฏิบัติธรรม เป็นอาจาริยบูชาแด่หลวงปู่ชาสุภัทโท เป็นประจำทุกปี
หอม
เพราะว่าที่เขาใช้ไว้ก่อนนะครับ ก็เลยเขาว่าตัวนี้ใช้ดีครับผม
หลังจากจบงานบุญ น้องบุตรกับนาแนนขอพาเพื่อนๆปั่นเปิดโลกกลับมาที่วัดหนองป่าพงอีกครั้ง เพื่อมากราบไหว้อัฐิของหลวงปู่ชา ที่เจดีย์พระโพธิญาณเถระ หรือเจดีย์หลวงปู่ชาสุภัทโท ซึ่งสร้างขึ้นโดยศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือคำสอนของหลวงปู่ชาครับ
นี่นะคะ เจดีย์นี้นะคะ ด้านในจะเป็นที่เก็บอัฐิของหลวงปู่ชาค่ะ รู้สึกดีจัง มีโอกาสได้มากวาดลานวัดอะค่ะ แล้วไม่ใช่ลานวัดที่กรุงเทพด้วยนะลานวัดที่อุบลน่ะ กลับไปต้องมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแน่ๆเลย